โอ้โห ดูเถอะ มันจะมีกี่คนในประเทศนี้ที่กล้าขึ้นเวทีประกาศว่ากูบ้า วิถีคนบ้า บ้าระห่ำ เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเอาไปฟังดูบางช่วงไหมตอนเปิดเลยนะ
ค่ะ
ประเทศไทยเรามีครับเราบ้าที่จะทำงานเราบ้าที่จะทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนพรรคบางพรรคพูดดีพูดเพราะนโยบายดีมีคนช่างคิดมีคนช่างสร้างมีคนเก่งเรารู้ดีว่าหลายพรรคขายฝันนโยบายขายฝันเวลาหาเสียงที จะทำนู่นจะทำนี่ผมรักพี่น้องประชาชน ไว้หมดนะครับตั้งแต่ออกจากบ้านมานะครับเห็นเสาไฟบางท่านยังไหว้เลยแล้วก็ไปขายฝันให้พี่น้อง เลือกตั้งเสร็จแล้ว นโยบายที่ท่านฝันขายฝันให้กับพี่น้อง ไม่สามารถนำสู่ไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนคนไทยได้อย่างที่พูดเลยเราไม่ทำครับแต่เรากล้าเรากล้าที่จะทำในสิ่งที่พูดและต้องทำ
ไอ้ตรงไหนอ่ะ ที่บอกเลยว่าบ้า บ้าระห่ำอ่ะ ช็อตไหน เออเมื่อวานนี้ผมดูอยู่เกรงว่าโอ้ยใจเย็นพี่นัท โอ้โหแบบ ตะโกนแบบ ต้องถึงขนาดใช้คำนี้ดูแล้วเป็นห่วงสุขภาพเลย
ค่ะ
พี่น้องครับ ผมธรรมนัส พรหมเผ่า หลายคนโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่บอกเบาๆหน่อยโทนเบาๆหน่อย ผู้กองจะเปลี่ยนตัวเองได้ยังไงก็ผู้กองเกิดมาอย่างเงี้ยเป็นคนโผงผางพูดตรงไปตรงมาปากกับใจตรงกัน ไม่ต้องดัดจริต มีผู้นำบางพรรคโจมตีผมโจมตีพรรคเราผมพยายามจะควบคุมสติอารมณ์ว่าไม่เอาหน้า มันยังไม่เริ่มเลยการเลือกตั้งนี่ยังไม่ได้สมัครเลย คุณจะไปคิดจัดตั้งรัฐบาลทำไม คนที่ผมว่ามีสมาธิมากกว่าผมอย่างพี่ป๊อปของผมอย่างท่านหัวหน้าของผมอย่างท่านสมาชิกหลายคนโทรมาว่าผู้กองยอมได้ไงสวนไปเลยเราสวนแบบมีมารยาทเห็นเมื่อวานเราเชิญพี่น้องสมุขชนมานั่งคุยกัน ก็อย่างที่เห็น นั้นพี่น้องครับ ความเป็นตัวตนของผม ไม่สามารถเปลี่ยนผมได้เพราะผมเป็นคนอย่างนี้
นี่ไงเป็นบางช่วง มีอยู่ช็อตหนึ่งอันไหนอ่ะ โอ้โหแบบ
ที่บอกผมเป็นคนบ้า
แบบ เป็นห่วงเลย
ค่ะ
เอาเป็นห่วงพี่นัทผมเลยเนี่ย
พร้อมหรือยังครับ พร้อมอะไร พร้อมอะไรครับพร้อมบ้าไง พร้อมบ้าที่จะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนท่านพร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ ดังนั้นวันที่แปดกุมภาพันธ์ และอีกหกวันจะเป็นอะไรวันอะไรครับวันวาเลนไทน์เรามาฉลองกันวันที่แปดกุมภาพันธ์และหลังจากนั้นสภาเปิดเมื่อไหร่เราเจอกันที่สภาผู้แทนราษฎรครับพี่น้องครับ วันนี้ ผมธรรมนัสพรหมเผ่าผมพร้อมแล้วครับในการที่จะเข้าสู่เวทีการเลือกตั้งเพื่อนำคาราวานของเราเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรให้เยอะที่สุดเพื่อคนไทยทั้งแผ่นดินครับ ผม จะไม่ทำให้พวกท่านผิดหวังผู้ชายคนชื่อธรรมนัสพรหมเผ่า เป็นคนแบบนี้ อาจจะโผงผางพูดจาไม่เพราะแต่พี่น้องเวลาลงพื้นที่ผมทั้งสาวแก่แม่ไม้ ลูกหลานเยาวชนเขามาห้อมล้อมกอดผมขอสายรูปกับผมเซลฟี่กับผมดังนั้นเราพรรคกล้าทำเราทำมากกว่าพูด เราทำมากกว่าพูดเราทำมากกว่าพูดพูดเพื่อคนไทยครับพี่น้องครับ เวลาจะจบชอบพูดอะไรผิดๆให้เป็นประเด็นแล้วก็เป็นมุกที่คนจำเราตลอด อันนี้คือตัวตนของธรรมนัสพรหมเผ่าครับสวัสดีครับ
นะ ทำมากกว่าพืช ทำมากกว่าพูดทำมากกว่าพืชคนจำหมดเลย
ค่ะ
ต่อไปนี้คนจำถึงเวลาปุ๊บเออจำได้จริง
เราทำมากกว่าพูด
ใช่
ของคนอื่นพรรคอื่นยังงงๆนะ
เราทำมากกว่าพูด
ใช่ไหม
ทำมากกว่าพูดพูดัเพื่อคนไทยครับพี่
อันนี้คือส้น ๆ
อ่าก็จะกลายเป็นมุกเลยทำมากกว่าพืชแต่ก็หมายถึงคำมากกว่าพูดนั่นเอง
น้องครับ
ค่ะ
อ่าถูกไหม
ให้เป็นประเด็นแล้วก็เป็นมุกที่คนจำเราตลอดเราทำมากกว่าพูด
นี่ไง
เราทำมากกว่าพูดเราทำมากกว่าพูดพูดเพื่อคนไทยครับพี่น้องครับ
เอาใหม่ อ่าเดี๋ยวตั้งใหม่เมื่อวานนี้ไทยรัฐร้ายมาก
ค่ะ
เอาเวลาเขาไปดูเวลาท่านผู้ชมเคยไปดูไหมเธอเวลามีเสียงตึงดึงตึงดึงเอามาใหม่สิ
เราพรรคกล้าทำเราทำมากกว่าพูด
ตึงดึง
เราทำมากกว่าพูด
ตึงดึง
เราทำมากกว่าพูดพูดเพื่อคนไทยครับพี่น้องครับ
เฮ้ อะไรอย่างงี้เนี่ยเห็นไหม นี่ไง
เวลาจะจบชอบพูดอะไรผิดๆ
<laughs> นี่ไงเฟิร์น
ค่ะ
เอาสักนิดไหม
<laughs> ไม่ดีไหมคะพี่ยุทธ
ฮะ
<chuckles>
<laughs> เออเห็นไหม ไม่เห็นจะเป็นมันเฮ้ย เขาเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ ทำมากกว่าพูดเออ
เราทำมากกว่าพืช
พอแล้ว
เรา
พอ เอาขอบคุณผู้สนับสนุนหรือยัง
ค่ะ
อยู่ไหน ผู้สนับสนุนอยู่ไหนนี่นี่นี่
ชาจริงของเรานะคะ
อืม
ขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ ชาจริง ชาจีนกลิ่นหอมหมื่นลี้ ชาขิง ชาจีนกลิ่นเลมอนส้มจี๊ดค่ะ
อืม
ชาจีนกลิ่นหอมหมื่นลี้และกลิ่นเลมอนส้มจี๊ดนะคะ เป็นชาจีนพรีเมียม เบสหลักเป็นชาผู่เอ๋อจากยูนนานค่ะดื่มง่ายให้รสชาติชาจีนมิติใหม่
อืม อืม อืม
ราคา สามสิบ บาท มีวางจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะคะ
อืม
ชาจิง ชาจีนกลิ่นหอมหมื่นลี้ หอมละมุนกลิ่นหอมหมื่นลี้น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็ชาจิง ชาจีนกลิ่นหอม กลิ่นเลมอนส้มจี๊ด สดชื่นเปรี้ยวหวานกำลังดี
อืม
หอมเลมอนและส้มจี๊ดค่ะ
อืม อ่ะขอบคุณที่สนับสนุนรายการ ว่าต่อเลย เมื่อวานนี้ เห็นไหมเฟิร์น
ขา
ที่วันนั้นมาล้อพี่อ่ะ
วันไหนคะ
เฟิร์นหรือเปล่า
รอพี่ยุทธเหรอคะ
พี่พูดถึง พี่นัทอ่ะ
ค่ะ
ลองยกตอนที่ไปเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ที่หาดใหญ่
อ๋อ ที่ถือโทรโข่ง อ๋อ
ถุงขยะ
อ๋อ ที่ถ่ายทำ <laughs>
พี่พูดไว้ว่ายังไง
พี่ยุทธบอกว่ามันต้องเผื่อเวลาเพราะนั้นเพื่อนเพื่อนถามว่าเดินไกลจังเลย
อ๋อมันต้องมีเวลาถ่าย ถุงขยะไง โยนขึ้นเลยรถ รถเก็บขยะ ภาพนั้นมาปรากฏในวิดีโอเปิดตัวเมื่อวานนี้
ค่ะเมื่อวานได้ดูอยู่
อ้าว คุณธรรมนัสแกแกเป็นคนทำนะ
รายงานในที่ประชุม
เออทำมากกว่าพูดเห็นไหมนี่ไง
อันนี้นี่ช็อตนี้เลยค่ะ
เรื่องที่ต้องไป
เห็นไหม
ใช่ใช่
ตา
อ่ะถ้าไม่มีระยะมันจะเกิดภาพนี้ได้ไหม
ไม่ได้
พี่น้องจะมาทำไมถูกต้องไหม
อันนี้เป็นวิดีโอ presentation เปิดตัวเอาใหม่
เพราะความทุกข์ของคนไทยไม่ใช่เรื่องที่ต้องรอรายงานในที่ประชุม แต่คือเรื่องที่ต้องไปเห็นด้วยตาและสัมผัสด้วยใจ
แล้วพี่ยุทธทำเหมือนมาก
ถ้ามาแล้วไม่ช่วยพี่น้องจะมาทำไมถูกต้องไหม คนอย่างนัดพูดแล้วต้องทำและทำให้ได้ เราไม่มีวันหยุดสำหรับบ้าทำเพราะเรามันบ้า
เขาอาจดูโผงผางแต่นั่นคือความจริงใจ เขาอาจดูตรงไปตรงมาแต่นั่นคือความกล้าที่จะพูดในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้า เพราะปัญหาของคนไทยรอไม่ได้ เมื่อคนไทยเดือดร้อนเขาจะถึงก่อนใครเสมอ พรรคกล้าธรรมจะเปลี่ยนเสียงสะท้อนของชาวบ้านเพราะเรากล้าทำ พรรคกล้าธรรมพร้อมแล้วที่จะเสนอชื่อร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นนายกรัฐมนตรีคนกล้าที่บ้าทำจริง แล้วประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมกล้าทำทำมากกว่าพูด
จำเหตุการณ์ได้ไหม อ่ะคนอื่นไม่กล้าพูดเนี่ย คนนี้แหละกล้าพูด
ค่ะ
อ่าเหตุการณ์ ไอ้ ทำไมเข้าไปไม่ได้ ผมคนนี้ยังเข้าไปได้เลย
อันนี้เขตแปด
สกูตเตอร์
ค่ะ
ขี่สกูตเตอร์เข้าไปเลย เข้าไปได้ไง รถเรือปอพอจอดอยู่เต็มไปหมดเนี่ยทำไมไม่เข้า เข้าไป ใช่ไหม
ใช่
จำเหตุการณ์ได้ไหม อ่าตอนที่ ไม่ใช่อันนี้ตอนโทรโข่ง อ่า
ตอนที่น้ำมันท่วมหนักแล้วไม่มีใครกล้าเข้ากู้ภัยก็ไม่กล้าเข้าไปตอนนั้นน้ำมันเชี่ยว
ร้อยเอกธรรมนัสบอกเฮ้ยทำไมถึงไม่ผมเขาเดียวเข้าไปมาได้เลยนั่นไง
ค่ะ
ต่อว่าต่อขานปอพอตอนนั้นอยู่กับคุณอนุทินนะ
ใช่ค่ะ
จำได้ไหม
จำได้ค่ะ
ใครจะกล้านั่นนะ เห็นไหม <laughs> อ่าต่อเลย <coughs> เป็นยังไง พี่ยุทธโดน คุณธรรมนัสซื้อไปแล้ว อ่าเจ็ตสกีเออไม่ใช่สกูตเตอร์เจ็ตสกี เจ็ตสกี จำช็อตนั้นไม่ได้เหรอ เออที่มีการต่อว่าเลย เนี่ยเข้าไปจำเห็นคุณลุงเขานะอยู่บนหลังคาเลยนะ อยู่บนหลังคาเลย โอ้โหเนี่ย เอาคุณลุงออกมาจำได้ไหม
ใช่ บอกผมมันเป็นคนไปช่วยเอง
นั่งอยู่ในนอนอยู่ในลังเลย แล้วนี่ไงที่ไปรับคุณป้าสองคนที่ต้องไปฟอกไต
ค่ะ
เอาไปรับขึ้นฮอทีเดียว รวมถึงเวลาอยู่บนฮอเนี่ยก็ เอามือคุณป้าข้างหนึ่งมาจับมือไว้
อา
คุณป้าอีกคนหนึ่งก็มือมากุมมือไว้ ยังถามเลยรู้ไหมว่านี่ใคร
ค่ะ
เอาคุณป้าบอกใครเหรอท่านธรรมนัสไง
อืม
นั่นไงเห็นไหม <laughs> เอ่อมาต่อ ต่อเอาเพราะฉะนั้นเอาไปดูพูดถึงเรื่องเขตแปดเมื่อวานตอนเปิดตัวแกก็ภูมิใจนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าตอนเปิดตัวนี่แกก็พูดเรื่องเขตแปดนะหาดใหญ่ไหนฟังดูซิ
สองวันที่ผ่านมา ผมพยายามจะคุมสติตอนนั้นอยู่กับน้องอ้ออยู่กับพี่ป๊อตที่ภูเก็ต พยายามจะคุมสติ มีผู้นำบางพรรคโจมตีผมโจมตีพรรคเรา ผมพยายามจะควบคุมสติอารมณ์ว่าไม่เอาหน้า มันจะไม่เริ่มเลย การเลือกตั้งยังไม่ได้สนาบดีท่านไหนที่ถึงพื้นที่ที่มีวิกฤตก่อนผมบ้าง มา ในยามที่บ้านเมืองมีวิกฤตมีท่านเสนาบดีท่านไหนที่ถึงพื้นที่ที่มีวิกฤตก่อนผมบ้าง มหาอุทกภัยที่ไม่เคยเกิดขึ้นแบบบ้าคลั่งมาก่อนในชีวิตนั่นคือน้ำท่วมหาดใหญ่ การที่มีคนบ้าอีกคนหนึ่งใส่หมวกเสื้อกันฝน และลุยน้ำอยู่กับลูกน้อง แล้ววันนั้นผมเป็นคนแรกนะถึงที่เราเป็นรองนายกอ่ะเราเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรกรเราเข้าไปในพื้นที่อ่ะไปสั่งการเองถ้าเราไม่บ้างานเนี่ย มันทำไม่ได้หรอกถ้าเราไม่มีใจเนี่ยมันทำไม่ได้หรอกคนหลายคนเป็นคนฉลาดใช้สมองสั่งหัวใจทำ แต่สำหรับคนกล้าทำพันบ้าอย่างเราเนี่ย ต้องใช้หัวใจสั่งสมองให้คิดและทำ วิถีชีวิตคนกล้า เราต้องกล้าเปลี่ยนพรรคบางพรรคนะครับไม่กล้าทำหรอกครับจำเป็นต้องยุบสภาหนีเพราะว่าเอาที่ดินสกสปกตกไปอยู่กลุ่มทุนใครไปเอาคืนครับธรรมนัสครับไปเอาคืน ครั้นเมื่อผมเป็นเลขาพรรคพรรคหนึ่งไม่อยากจะเอ่ยชื่อผมประกาศชัดเจนบนเวทีกับอาจารย์แหม่มว่าเราจะเปลี่ยนที่ดินที่เป็นสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร ดังนั้นพี่น้องครับสิ่งที่เราจะทำต่อไปนี้ผมก็ยังทำอย่างต่อเนื่องหากมีโอกาสได้กลับมาดูแลกำกับดูแลสปกนั่นคือเราจะเปลี่ยนสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งที่เหลือเนี่ยให้มันเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรและเราจะเปลี่ยนท่านฟังให้ดีนะครับเราจะเปลี่ยนโฉนดเพื่อการเกษตรให้เป็นโฉนดขุดแตงให้กับคนไทยทั้งแผ่นดิน เราพวกเราที่อยู่ตรงนี้ท่านพร้อมหรือยังครับ พร้อมอะไร พร้อมอะไรครับพร้อมบ้าไง พร้อมบ้าที่จะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนท่านพร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ ดังนั้นวันที่แปดกุมภาพันธ์ และอีกหกวันจะเป็นอะไรวันอะไรครับวันวาเลนไทน์เรามาฉลองกันวันที่แปดกุมภาพันธ์และหลังจากนั้นสภาเปิดเมื่อไหร่เราเจอกันที่สภาผู้แทนราษฎรครับพี่น้องครับ วันนี้ ผมธรรมนัสพรหมเผ่าผมพร้อมแล้วครับในการที่จะเข้าสู่เวทีการเลือกตั้งเพื่อนำคาราวานของเราเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรให้เยอะที่สุดเพื่อคนไทยทั้งแผ่นดินครับ ผม จะไม่ทำให้พวกท่านผิดหวังผู้ชายคนชื่อธรรมนัสพรหมเผ่า เป็นคนแบบนี้ อาจจะโผงผางพูดจาไม่เพราะแต่พี่น้องเวลาลงพื้นที่ผมทั้งสาวแก่แม่ไม้ ลูกหลานเยาวชนเขามาห้อมล้อมกอดผมขอสายรูปกับผมเซลฟี่กับผมดังนั้นเราพรรคกล้าธรรมเราทำมากกว่าพูด เราทำมากกว่าพูดเราทำมากกว่าพูดพูดเพื่อคนไทยครับพี่น้องครับ
เนี่ย
เวลา
คืนนี้เราเปิดเสียงยาวๆเลย
ค่ะ
เป็นห่วงไหม
เป็นห่วงค่ะ
เอาจริง
ท่านต้องใช้พลังเยอะมากเลยนะคะ
ๆดีนะสุขภาพแข็งแรงไม่มีปัญหาความดัน โอ้โห ปล่อยพลังเลย
ค่ะ ปล่อยพลังเต็มที่เลย
ทำมากกว่าพูด อย่างนี้ใช่ไหมอ่ะท่านผู้ชม อ่าและแน่นอนเมื่อวานนี้ นอกจากมาคุยนอกจอแล้วก็ยังไปพูดบนเวทีถึงคุณอภิสิทธิ์พรรคประชาธิปัตย์แม้จะไม่เอ่ยชื่อโดยตรง เดี๋ยวตามกันดูวันนี้ก็วันประชาธิปัตย์เขาแหละ